ข่าวลือกำลังร้อนแรง พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญกับแผนการที่อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางการเมืองไทยแต่ที่น่าสนใจคือมีความแตกต่างในมติภายในพรรคทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านต่อการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลปัจจุบันทั้งนี้พวกเขาชี้ให้เห็นถึงปัญหาสำคัญที่รัฐบาลกำลังเผชิญเช่นปัญหาสแกมเมอร์ทุนเทาความมั่นคงชายแดนซึ่งเป็นจุดอ่อนและอาจเป็นจุดตายของรัฐบาลปัจจุบันแต่ที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยกำลังพิจารณาทั้งสองทางเลือกอย่างรอบคอบฝ่ายหนึ่งเห็นว่าควรยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีเพื่อปกป้องประเทศจากความเสียหาย ขณะที่ฝ่ายอีกฝ่ายก็เห็นว่าควรปฏิบัติตามกำหนดเวลาในบันทึกข้อตกลงโมอาเพื่อแสดงให้เห็นชัดเจนว่าดีลนี้ไม่ได้นำพาประโยชน์ใดๆมาสู่ประเทศและนี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้ง พรรคเพื่อไทยกล้ากล่าวว่าพวกเขาพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ไม่ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใดพวกเขามั่นใจว่าจะสามารถนำประเทศกลับคืนสู่เส้นทางแห่งโอกาสและขับเคลื่อนประเทศไทยไปไกลกว่าที่เคยเป็นมาแต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณเห็นยังไงกับแผนการนี้คุณคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถทำได้หรือไม่มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ